กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเช้าวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับผมจะได้มา สรุปข่าวสารที่สำคัญน่าสนใจและเป็นประโยชน์ กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมใช้คำแรกว่าเงินเราชนะเนี่ยนะครับจะเริ่มโอน อย่างเป็นทางการวันศุกร์นี้แล้วนะครับ วันนี้วันพุธที่สามกุมภาพันธ์พฤหัสที่สี่วันศุกร์ที่ห้าเป็นไปตามที่กระทรวงการคลัง ได้แถลงเอาไว้นะครับว่าวันศุกร์นี้เงินจะเข้านะครับสำหรับกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ผมพูดให้ชัดเลยนะครับใครก็ตามแต่ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ว่าท่านจะเป็นคนมาตราสามสิบสามแต่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่ว่าท่านจะเป็นเกษตรกรแต่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือท่านเป็นใครก็ตามแต่ถ้าท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินจะเข้าค่อนข้างชัวร์นะครับ เพราะในแต่ละเดือนคนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับการช่วยเหลือเรื่องค่าครองชีพอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นระบบง่ายดายที่สุดนะฮะเงินจะเข้าวันศุกร์นี้นะครับ และจะเข้าหลังจากนี้ไปทุกศุกร์จนกว่าจะครบ เจ็ดพัน บาท มีอยู่สองส่วนนะครับบางคนได้หก เจ็ด ห้าบางคนได้เจ็ดร้อย ก็ขึ้นอยู่กับฐานของเงินค่าครองชีพที่ท่านได้รับอยู่แล้วเพราะมีการเอาไปลบแล้วก็มีการเอาหารคืนหารด้วยสี่นะครับเดือนหนึ่งมีสี่วันนะครับปกติก็ตกเดือนละ สามพันห้าร้อย สองเดือนก็ เจ็ดพัน เขาจะจ่ายให้ท่านแบบเนี้ย แปดสัปดาห์ติดต่อกัน บางคนได้หก เจ็ด ห้าบางคนได้ ได้ ได้เจ็ดร้อยต่อเดือนนะฮะ ก็ชัดเจนนะครับสำหรับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ได้แล้วนะฮะ เดี๋ยววันศุกร์เราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งพอท่านได้เงินไปปุ๊บเนี่ยนะครับจะใช้จะจ่ายอะไรก็ ขอให้นึกถึงเพื่อนพี่น้องคนไทยด้วยนะครับเพราะว่ามีอีกหลายคนที่ต้อง ลำบากต้องฝ่าฟัน ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือ เหมือนเช่นท่านนะครับ กลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือว่าเป็นคนกลุ่มพิเศษเลยนะครับ คนกลุ่มพิเศษ เอ่อคือก่อนหน้านี้เนี่ยครม.ก็เพิ่งอนุมัติให้ท่านเป็นเดือนละห้าร้อยถูกไหมฮะ มกรากุมภามีนา คือกลุ่มสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยหนึ่งก่อน ท่านได้ค่าครองชีพทุกเดือนอยู่แล้วอันนี้ข้อที่หนึ่งนะ สองเนี่ย เมื่อช่วงปลายปีที่แล้วครม.ให้เงินพิเศษ อีกเดือนละห้าร้อยนะอีกเดือนละห้าร้อยมกรากุมภามีนา ล่าสุดท่านมาได้เราชนะ อีกเดือนละ สามพันห้าร้อย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าท่านเนี่ยได้หลายต่อเลยนะฮะเรียกว่าได้หลายต่อ อย่าลืมนะครับว่าคนสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่งเพิ่งได้รับการอนุมัติมาตรการก่อนหน้านี้ก็คือเดือนละห้าร้อยบาท เป็นกลุ่มคนที่ ค่อนข้างมี มีความพิเศษอ่ะ ผมต้องใช้คำนี้นะฮะ ก็ต้องพูดกันตามตรงนะเงินจะเริ่มเข้าวันศุกร์นี้ ส่วนคนที่มีแอปเป๋าตัง และคนที่เพิ่งลงทะเบียน เราชนะเนี่ยนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมายอดลงทะเบียนปาไปแล้วประมาณแปดล้านคน แอปเป๋าตังอีกสิบกว่าล้านเกือบเกือบสิบห้าล้านคนเนี่ยนะครับ จะประกาศผลในวันที่แปดกุมภานะ จะเริ่มประกาศผล ในวันที่แปดกุมภา ถ้าสมัครแล้วไม่ผ่านกระทรวงการคลังยังไม่ได้บอกนะครับว่า ท่านจะต้องอุทธรณ์หรือทำอย่างไรต่อไป แปดกุมภาถึงจะทราบผลแล้วหลังจากนั้นเงินจะโอนให้ท่าน อีกสิบวันก็คือวันที่สิบแปดจะเป็นทุกวันพฤหัสงวดแรกจะได้สองงวดติดต่อกันก็คือ สองพัน บาท หลังจากนั้นก็ งวดละพันทุกอาทิตย์นะฮะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะเข้าวันศุกร์ คนที่สมัครใหม่และแอปเป๋าตังเนี่ยจะเข้าวันพฤหัส นะฮะ นะฮะ ส่วนกลุ่มประกันสังคมหรือว่าผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามที่มีหลายสื่อนำเสนอข้อมูลออกไปก่อนหน้านี้ว่า ต้องรายได้พึงประเมินไม่เกิน สามแสน เงินในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ข้อสรุปนะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลยังไม่ได้ข้อสรุป ยังไม่ได้ข้อสรุปเลยนะครับ คือผมอธิบายแบบนี้ ทำไมมันไม่ได้ข้อสรุปรู้ไหมคุณผู้ชมครับ เขาต้องคิดอะไรเยอะสักอย่างนึง ถ้าคิดกันง่ายๆ คุณผู้ชมฟังผมดีๆนะถ้าคิดกันง่ายๆ คนประกันสังคมมีสิบเอ็ดล้านคน ถ้าให้ทุกคน คนละ สี่พัน ก็ใช้งบ สี่หมื่นสี่พัน ล้าน อันนี้คือแบบไม่ต้องคิดอะไรนะ เหมือนที่คุณสุชาติพูดเนี่ย ถ้าตัดแรงงานต่างด้าวออก ถ้าตัดคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐออก ก็อาจจะใช้เงิน ไม่ถึง สี่หมื่น ล้านก็จบ เห็นไหมฮะ ก็จบ แต่มีการไปสร้างเงื่อนไข คุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ มีการไปสร้างเงื่อนไขว่าเอ๊ะ จะให้รายได้พึงประเมิน ไม่เกิน สามแสน ต่อปีดีหรือเปล่า หรือให้รายได้ หรือให้ เงินในบัญชีไม่เกิน ห้าแสน พอมันคิดเยอะ มันก็เลยช้า ช้าเนี่ยมีสองอย่างนะฮะคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ ฟังผมดีๆนะ หนึ่งคิดเยอะสองยังไม่มีเงินสดสำรอง หนึ่งคิดเยอะกับสองยังไม่มีเงินนะครับ ถามว่าเงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทหมดหรือยังยังครับ แต่ยังไม่ได้กู้ออกมาไง ยังไม่ได้กู้ออกมาไง คิดเยอะตอนนี้มีสองอย่างนะฮะคือคุณผู้ชมเห็นไหมกรณีของโครงการเราชนะเนี่ย รัฐบาลออกมาเนี่ย พร้อมกับการขายพันธบัตรเราชนะนะ ซึ่งก็หมายถึงเป็นการกู้เงินในประเทศ ตอนนี้ไม่รู้ว่าการขายพันธบัตร เราชนะเนี่ยยอดการจำหน่ายเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ก็ไม่รู้ ว่าจะหาเงินเข้ามาได้หรือเปล่า ส่วนประกันสังคมมาตราสามสิบสามที่ช้าเนี่ยนะครับ ไม่คิดรายละเอียดเยอะคือคิดกันคนออกเยอะ ไม่ก็ยังไม่มีเงินนะครับ วันนี้พูดให้ชัดนะครับว่าไม่มีเงินก็คือว่า กฎหมายให้เพดานในการกู้เอาไว้หนึ่งล้านล้านตอนนี้กู้เสร็จหรือยังยังยังเหลือที่ว่างอยู่แต่จะกู้จากไหน มันไม่ใช่ว่าเอ้ยนึกอยากจะให้แล้วมีตังอยู่เลยมันไม่ใช่นะครับ ต้องกู้นะครับต้องหาที่กู้ด้วย นะ ประกันตนมาตราสามสิบเก้าได้ครับสามสิบเก้าท่านก็ไปสมัครเราชนะได้เลย นะ นะเพราะนั้นเนี่ย วันนี้ต้องมีคำถามของกลุ่มผู้ประกันตนและพวกเขาจะเดินทางไปชุมนุมเรียกร้องกันที่ อาคารรัฐสภาเกียรติกายด้วยนะครับวันนี้เนี่ย คุณผู้ชมคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ มันไม่มีอะไรลึกลับซับซ้อนเลยครับมาตราสามสิบสามเนี่ย คนมาตราสามสิบสามเหมือนคนอะไรรู้ไหม เหมือนคนสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะอยู่ในระบบอยู่แล้วคนมาตราสามสิบสามจ่ายเงินสมทบทุกเดือนนะ มีชื่ออยู่ในระบบ ฐานบริษัทฐานประกันสังคมอยู่ในระบบมีบ่งมีบัตรเรียบร้อย ไม่ต้องสมัครใหม่คนมาตราสามสิบสามอ่ะ มันชัดอ่ะ เหมือนสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ต้องทำอะไรเขาโอนตังเข้าเลย พอคนมาตราสามสิบสามมันชัดนะชัดถึงขนาดที่ว่าคนนี้เงินเดือนเท่าไหร่คนนี้ เอ่อคนนี้เงินเดือนเท่าไหร่คนนี้เป็นคนไทยหรือว่าคนต่างด้าวข้อมูลพื้นฐานมันชัดหมด ผมถามว่า คนมาตราสามสิบสามเนี่ยเมื่อทุกอย่างมันชัดแล้วทำไมถึงช้า อ้าว ผมก็เลยวิเคราะห์ว่าสาเหตุที่ช้าเพราะหนึ่ง หมุนเงินไม่ทัน หรือเปล่า หรือไม่ก็คิดเยอะ เพราะต้องตัดคนออก คิดเยอะเพราะจะตัดคนออกไอ้ที่ไปบอกว่าไอ้สามแสนต่อปีเงินเก็บต้องไม่เกินห้าแสน อันนี้ยังคิดอยู่ ผมใช้ประสบการณ์และองค์ความรู้ของผมผมคิดว่า หมุนเงินไม่ทันก็คิดเยอะเกินไป แต่ผมจะให้น้ำหนักอันแรกมากกว่านะ ผมจะให้น้ำหนักอันแรกมากกว่า เพราะ คนมาตราสามสามเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคิดเยอะ คนมาตราสามสามไม่ต้องไปสมัครด้วยนะ เพราะคุณมีฐานข้อมูลเขาอยู่แล้ว คุณมีชื่อคุณมีบัตรคุณมีทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้ว นะ มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งถามเข้ามาดีมากว่าแล้วเงินกองทุนประกันสังคมหายไปไหนนั่นสิครับ คุณผู้ชมฟังผมดีๆนะคุณผู้ชมฟังผมดีๆนะ เงินที่เขากำลังพิจารณาจะเอามาช่วยกลุ่มผู้ประกันตนมาตราสามสามเนี่ยไม่ใช่กองทุนประกันสังคมนะครับ เขาจะไปเอาจากเงินกู้นะ ส่วนเงินจากกองทุนประกันสังคมเนี่ย เขาเซฟเอาไว้ดูแลผู้ประกันตนคือผู้ประกันตนเนี่ย ในแต่ละวันมันมีคนตกงานมันมีคนลาออกมันมีคนว่างงานมันมีคนไปโรงพยาบาลมันมีอะไรเงี้ย อันนี้กองทุนประกันสังคมอ้างว่าต้องเก็บเงินตรงนั้นเนี่ยเอาไว้ใช้ เอาไว้ใช้ดูแลในระยะยาว แต่ผมก็แปลกอดแปลกใจไม่ได้ว่า ในแต่ละไตรมาสเนี่ย คณะกรรมการหรือว่าบอร์ดประกันสังคมเนี่ยนะจะออกมาแถลงตลอดว่าการที่เอาเงินทุนของผู้ประกันตนไปลงทุนเนี่ยนะ ได้กำไรเนี่ยนะครับไตรมาสละหลายพันหรือว่าเป็นหมื่นล้านปีปีหนึ่งได้กำไรสี่ห้าหมื่นล้าน ผมก็เลยแปลกใจ ว่าถ้าโวถ้าคุยว่าปีหนึ่งเนี่ยเอาเงินไปลงทุนได้กำไรสามสี่หมื่นล้านเนี่ย ใจแค่เจียดออกมาสี่หมื่นล้านเนี่ยนะสี่หมื่นล้านก็ช่วยผู้ประกันตนได้ครบหมดสิบเอ็ดล้านคนเดือนละสี่พันแล้ว แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่ากองทุนประกันสังคมตอนนี้เนี่ยนะครับมีมูลค่าเงินทรัพย์สินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสองล้านล้านบาท มีคุณผู้ชมถามเข้ามาพอดีผมก็พูดเรื่องนี้บ่อยมากมันเป็นแดนสนธยา ขนาดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยังบอกเลยนะครับว่าตัวเขาก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันมีอะไรฮะพรบประกันสังคม ค้ำเอาไว้อยู่พรบประกันสังคมเนี่ยอยู่ใน คนที่มีอำนาจสูงสุดก็คือบอร์ดนะครับบอร์ดประกันสังคม เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึงการเอาเงินในกองทุนมาใช้การเอาเงินชราภาพมาใช้ก่อนหรือการทำอะไรมากกว่านี้เนี่ย ต้องแก้กฎหมายนะคุณผู้ชมครับ ต้องแก้กฎหมาย วันนี้คุณผู้ชมต้องช่วยกันพูด คนที่จะแก้กฎหมายได้ก็คือสภานะครับ แต่ผมไม่เคยเห็นสภาเนี่ยเขาจะเดือดร้อนเขาจะดิ้นรนแก้กฎหมายประกันสังคมเลย นี่ก็จะซักฟอกกันอีกแล้ว นี่ก็จะด่ากันอีกแล้วนี่ก็จะขุดนู่นนี่นั่นด่ากันไม่รู้จะด่าไงแล้วนะครับในสภาเนี่ย ก็จะซักฟอกกันอีกก็รู้ๆกันอยู่ว่าซักฟอกเองก็ไม่ได้มีความหมายอะไร รัฐบาลก็ยังอยู่ดีคะแนนเสียงก็ยังได้เหมือนเดิม แต่นักการเมืองไม่เคยคิดจะแก้กฎหมายประกันสังคมเลย มันเป็นกฎหมายล้าหลังแล้วมันเป็นกฎหมายล้าสมัยแล้วมันไม่ตรงกับความต้องการของผู้ประกันตนณขณะนี้ นะอันนี้ขอพูดเรื่อง เรื่องเงินในกองทุนเรื่องเงินชราภาพเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เรียกร้องกันต้องเข้าใจ ว่าถ้าไม่แก้กฎหมายก็ทำอะไรไม่ได้นะครับบ่นไปก็ไม่ได้ต้องเรียกร้องไปที่การแก้ไขกฎหมายอย่างเดียว นะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยคนละเรื่องกับไอ้ไอ้ไอ้เอาเงินกู้มาใช้นะ เงินกู้เนี่ยอยู่กับรัฐบาลจะเป็นผู้ตัดสินใจผมตั้งคำถามว่าไอ้ที่ช้าเนี่ยเพราะเงินไม่มี กับไอ้ที่ช้าเนี่ยเพราะคิดเยอะ ผมไม่อยากเชื่อว่าคิดเยอะ ผมไม่อยากเชื่อว่าคิดเยอะเพราะว่ากลุ่มผู้ประกันตนเนี่ยฐานข้อมูลเขาเยอะอยู่แล้ว ฐานข้อมูลมันง่าย นะครับแค่ดีดนิ้วอ่ะจะให้ใครไม่ให้ใครมันจบเลย นะแต่อันนี้ยังสรุปไม่ได้ คุณผู้ชมทราบไหมว่าทำไมต้องคิดเยอะในเรื่องของว่าเงินหมุนไม่ทันเนี่ยผมให้ข้อมูลความเป็นไปได้นะ ปีเนี้ยปีงบประมาณหกสี่เนี่ยนะอย่าไปพูดถึงปีหกห้านะ ปีหกห้าที่คิดวางแผนกันแล้วเนี่ยนะ ปีหกสี่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เราตั้งงบรายจ่ายของประเทศเนี่ยประมาณ สามจุดหนึ่ง สามจุดสอง ล้านล้านฟังผมดีนะ เราตั้งรายรับ เอาไว้ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก ล้านล้านเนี่ยก็คือขาดดุลประมาณ ห้าหก แสนล้าน คุณผู้ชมเข้าใจอะไรไหมครับว่า ไตรมาสแรกของปีงบประมาณหกสี่ซึ่งนับมาตั้งแต่ตุลากุมภาเอ้ยตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยสามเดือนนะ รัฐจัดเก็บรายได้พลาดเป้าไปเนี่ยนะครับ สี่หมื่น ล้านนะ สี่หมื่น ล้าน นั่นหมายความว่าถ้าทุกไตรมาสจัดเก็บรายได้ได้พลาดเป้า ไตรมาสละ สี่หมื่น ล้าน สี่ไตรมาสเนี่ยก็เป็นเงิน หนึ่งแสนสอง สี่ สี่สิบหก ก็เป็นเงิน หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านหรืออาจจะไปถึง สองแสน ล้าน รัฐบาลก็หาเงินได้น้อย ฟังผมดีนะรัฐบาลก็หาเงินได้น้อย ที่วางแผนในอนาคตไอ้เงินของเก่าเนี่ยก็ล่อยหลอลงทุกทีไอ้ที่ไปกู้เข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเงินมันหมุนไม่ทันมันก็เลยคิดเยอะหรือเปล่า นะ หนี้สาธารณะที่เพิ่งประกาศออกมาเมื่อธันวาเนี่ยนะครับ ตอนนี้เกินแปดล้านล้านแล้วนะครับ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละห้า ห้าสิบสองนี่แหละห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี นะ ตอนนี้หนี้ก็เยอะ ฟังผมดีนะหนี้ก็เยอะ รายได้ก็หาได้น้อยลงไม่เป็นไปตามแผน เพราะนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็มีความเป็นไปได้นะครับที่มารุงรังกับกลุ่มประกันสังคมนะ ผมเอามาวิเคราะห์ด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงไม่ได้ด่าทอต่อว่าไม่ได้เสียดสีใคร นี่คือความจริงวันนี้รอติดตามเพจ EasyYukhon ไว้ครับ เราส่งทีมข่าวไปเกาะติดกลุ่มผู้ประกันตนที่จะไปเรียกร้องที่อาคารรัฐสภาด้วย นะ ฝากติดตามไว้ครับถ้ามีความคืบหน้าความเคลื่อนไหวข่าวที่ชัดเจนข่าวที่ถูกต้อง ผมจะรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบ อย่างทันทีโครงการเยอะเหลือเกินแต่เงินกู้ก็ล่อยหลอและก็ไม่รู้ว่าจะไปกู้มาจากไหนและที่สำคัญ รายได้ ก็จัดเก็บไม่ได้ตามเป้าด้วย อาการหนักนะฮะคุณผู้ชมครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะก็คือการมาพบเจอกันยามเช้าผมขออนุญาตลาไปก่อนนะฮะช่วงบ่ายๆมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งสวัสดีครับ